ผ่านกฎ YouTube ได้ ก็คือต้องเข้าร่วมโปรแกรม YouTube Partner ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกัน จะทำอย่างไรให้ผ่านกฎของ การเป็น YouTube Partner ได้ อย่างที่เรารู้กันเมื่อคลิปแรกผ่าน 1,000 Subscriber เห็นชัดเจนเลยค่ะ ผู้ติดตาม 1,000 คนจะมีโค้ง
จะมีโค้ง
ให้ไว้นะคะ ส่วนกลางก็คือแผ่นของหน้าที่เราจะต้องเข้าไปเช็คอยู่แล้วตลอดนะคะ ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะ grow with YouTube คือเติบโตไปกับ YouTube เรายังมีอีเมลกล้วยละกัน เพราะเขาบอกแล้วว่า subscriber 1000 this is bananas นะคะ มันเป็นเรื่องกล้วยๆ สิ่งสำคัญก็คือความพยายามและความตั้งใจค่ะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรามีเวลาได้เพิ่มมากขึ้น ก็คือ เราต้องทำการไลฟ์สด พร้อมกับการให้ข้อมูลในการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าการเตรียมตัวผ่านกฎ YouTube Partner ทางที่ดีเนี่ย ตัวใบปอเองอยากให้ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาด้วย โปรแกรมที่ช่วยในการไลฟ์สด ถ้าเป็น Android ให้คุณใช้ Camera File Live ค่ะ ส่วนอีกอันหนึงก็คือ Live Now ค่ะ เราจะใช้กับโทรศัพท์ที่เป็น iPhone นั่นเองนะคะ สิ่งที่ปอบอกไปก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวใบปอเอง มาถึงจุดนี้ได้ไวและรวดเร็ว แรกๆตัวปอก็เขินนะ ไม่ใช่ไม่เขินนะชวนเพื่อนมาคุยด้วยโปรแกรมอะไรล่ะ StreamYard
Search คำว่า StreamYard นะคะ
ก็คือสรุปแล้วใช้ได้กับคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ระบบ Android นั่นเอง ใจเพื่อนที่ขึ้นมาช่วยเนี่ยคือต้องเต็มที่นะ แล้วแฟร์มากๆ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนจริงๆค่ะ เพราะว่าเพื่อนคนที่เป็นบ้านหลักหรือคนที่ทำ StreamYard นั่นเอง เป็นคนที่ได้เวลานะคะ เมื่อผ่านกฎจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตก็คือความดีใจนั่นเองเนาะ เพราะเราเหนื่อยกันมาหลายเดือน หรือบางคนอาจจะเป็นปี เห็นไหมคะพอผ่านกฎแล้วช่องผู้ติดตามเต็มติ๊กถูก ช่องเวลาในการรับชมแบบสาธารณะ 4,000 ชั่วโมงเต็มติ๊กถูกค่ะ คุณกดเข้าร่วมเลยค่ะ พอกดเข้าร่วมปุ๊บ มาหน้านี้เลยค่ะ การสร้างรายได้ของช่อง สังเกตดีๆนะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2ปอขออนุญาตดูนิดนึงเนาะ ข้อ 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เขาบอกว่าอ่านข้อกำหนดของโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube ข้อที่ 2 ค่ะ ลงชื่อสมัครใช้ Google AdSense ก็ทำตามขั้นตอนที่YouTube ได้แนะนำไว้นะคะ ไม่ยากค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ทำอะไรคะ รอว่าจะมี YouTube แจ้งมาไหมว่าฉันจะตรวจผ่านหรือตรวจไม่ผ่าน
ตรวจอะไรล่ะ ตรวจช่อง
ในขณะที่รออีเมลเราก็ทำคลิปต่อเนื่องกันไปนะคะ
ผ่านการอนุมัติแน่ๆ ต้องมีอีเมลนะจ๊ะ
อีเมลแรกคืออีเมลที่ชื่อว่าสมัครเข้าร่วมการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเราอ่านเนาะขออนุญาตอ่านละกัน ช่อง kojik.onewhite ของคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube แล้ว เนื่องจากมีผู้ติดตามเกิน 1,000 คนค่ะ และมีเวลาในการรับชมแบบสาธารณะมากกว่า 4,000 ชั่วโมง วงเล็บด้วยนะ ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ต่อจากนั้นค่ะ พอเรารอตรวจ นี่คืออีเมลแรกนะ ผ่านหรือยัง ยัง มีอีเมลที่ 2 อีเมลตัวที่ 2 เข้ามา หากช่องคุณตรวจผ่าน ขอแสดงความยินดี คุณผ่านการอนุมัติเข้าร่วม โปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube แล้ว เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เราก็ผ่านการเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปอด้วยนะ ขอบคุณค่ะ